10,000 โล ปล่อยทิ้งซะแล้ว ตั้งแต่ออกมา ถ่ายน้ำมันเครื่องเที่ยเดียว แล้วก็ปล่อยถิ่มเลย นะคันนี้เป็นโตโยต้าไฮรักรีโวยกสูง โตมิด ไฟหน้าโตท็อปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทครับ นี่เลย ไมล์หมื่นเดียว ตั้งแต่ออกมาถ่ายน้ำมันเครื่องเที่ยเดียว เท่านั้น บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ทำไมทิ้งกันง่ายดายอย่างนี้ 10,000 โลก็ทิ้งกันแล้วหรือ อ้าว สวยงามได้เบาะหนัง นะราคา 569,000 ลด 20,000 เหลือ 579,000 รถใหม่ป้ายแดง 700,000 กว่า ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดง 200,000 กว่าบาท แผ่นเพจรีโวตัวใหม่จะอยู่ข้างประตูเด้อ คันหน้ามันจะ คันตัวเก่าๆนะมันก็อยู่ตรงข้างหน้าแต่ตัวใหม่มันจะอยู่บงพี่ละอยู่บงประตูละ นะเม็ดอาร์คเดิม ตั้งแต่ออกมา เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ปล่อยทิ้งเลย10,000 เดียวครับ สวยงามตัวนี้ผ่อนเดือนละ 9,000 รถปี 22 ตัวยกสูง หน้าหมูปลาตัวมิด หน้าไรเนอร์สวยงาม ไม่มีถอดไม่มีเจาะ ไอเสมมักได้โตโยต้าตัวสูงเนี่ย ผู้ใดว่าแต่งบ่งามคืออีซูซุก็สร้าง ไอเสมว่ามันขับดี นะเครื่องมันก็ดีแล่นเป็นล้านก็บ่พัง แต่เวลานั่นก็อาจจะส่ายน้อยนึงเวลาแล่นเร็วๆ105 106แต่ว่าเฮาก็บ่ขับถึง105 106หรอก นะเต็มที่ก็120 100 103นี่ก็สั้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ แต่ว่าเครื่องดีแฮงเครื่องจังซี่เลยแล่นเป็นล้านก็บ่พังเครื่องดิบดีเลย สวยงามเครื่อง 2.4 ครับ นะโตโยต้า พิเศษ 60 ปีอีซูซุมี 50 ปีโตโยต้าจัด 60 เลย <laughs> มาเบิ่งเบาะปรับไฟฟ้าเด้อ ไฟฟ้ารู้จักว่าไฟฟ้า
ไม่เห็น
ไฟฟ้า <laughs> อ๋อพี่บังหมดเลยเหรอ
แค่พี่ก็บังหมดแล้ว
<laughs> ตัวพี่เล็กๆเองนะ ตัวพี่เห็นตัวจริงพี่นะเท่าลำไยไหทองคำตัวเล็กๆเล็กๆพี่ขี้หนู <laughs> เบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจรีโมท เลขไมล์ 19,000 โลครับ เกียร์6 สปีด เห็นไหมเลขไมล์ 19,000 ไมล์ 10,000 โล ตั้งแต่ออกมาเคยถ่ายน้ำมันเครื่องแค่ครั้งเดียว ปล่อยทิ้งซะแล้ว ทิ้งไว้กลางทาง <laughs> แต่ถ้ามาออกรถกับไอ้เสม ท่านจะไม่ถูกทิ้งไว้กลางทางอย่างแน่นอนเพราะไอ้เสม จะไปส่งถึงหน้าบ้านไม่ปล่อยทิ้งกลางทาง <laughs> โอเคพอ <laughs> มาเบิ้งของเครื่องครับ แคบจากน้อยเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้รถเยอะ รถเยอะคือรถหลายคันนะไม่ใช่รถราคาเยอะ <laughs> มาเครื่องเดิมๆครับรถใหม่ๆพวกนี้ไอเสียมก็การันตีครับรถต้องเอารถเดิมๆมาขายนะฝากระโปรงเดิมของเครื่องเดิม นะหัวน็อตบ่มีถอด นะติ๊กเกอร์ก็เดิม นี่ติ๊กเกอร์ฝากระโปรงพี่กีฬา นี่คันหน้าก็เดิม นะเห็นปะตัวเก่าๆมันจะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ตัวใหม่บ่มีแล้ว เดี๋ยวพี่น้องก็ถามว่าไอ้รถสนบ่ไอ้คือบ่มีแผ่นเพจบอกครับมันใหญ่ไปอยู่ข้างประตูแล้ว โอเคนะ จัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อน 9,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้โอเคป่ะ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมหน่อยเด้อ นะหนาวบ่ฮ้อนบ่กินข้าวแลงกันยัง เม่นเข้ามานะเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานกดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้อง แจ๋ว